สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาในตลาดวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ธันวานะ เวลาบ่ายสามโมงยี่สิบหกนาทีนะคะ วันนี้ปิมจะออก หนึ่ง ออเดอร์นะคะ กดให้รู้ให้ดู หนึ่ง ออเดอร์ที่ สามสิบ ดอลลาร์นะคะ ตอนนี้ตีแนวไว้แล้วนะคะ เห็นกรอบราคาด้านบนไหมคะ ตอนนี้เขาหลุดแนวกรอบราคาด้านบนมาที่แนวรับล่างแล้วนะคะ หลุดกรอบราคาด้านบน ตอนนี้เราจะตีไล่ลงมานะคะ ไล่ตามลงมานะ ห้าวิ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหนึ่งนาทีก่อนนะคะ ปรับเป็นหนึ่งนาทีก่อนนะคะ จะกดที่ สามสิบ ดอลลาร์นะคะ หนึ่งไม้ออก หนึ่ง ออเดอร์นะคะ พาวิเคราะห์แนววิเคราะห์กราฟนะคะ ถ้ามีเวลาถึงจะทำคลิปให้ดูนะคะ ต้องขอโทษ เอ่อ ทีมแฟนคลับด้วยนะคะ ที่ติดตามนะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ขอคลิปแล้วนะคะ ตอนนี้เกือบหนึ่งอาทิตย์นะคะ ไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ หลุดแนวลงมาแล้วนะคะ หลุดแนวลงมาแล้ว วันนี้ตลาดแรงขายแรงมากเลย ต้องหาแนวที่เราถนัดก่อนนะคะ หารูปแบบที่เราถนัดก่อน รอให้เขาลงมาในแนวที่เราน่าจะชนะนะคะ คู่นี้รูปแบบการซื้อลงก็น่าจะสามารถทำได้นะ แต่ปิมไม่ใช่สายซื้อลงนะคะ ปิมสายซื้อขึ้นนะคะ ตอนนี้เขากำลังวิ่งขึ้นไปนะคะ วิ่งขึ้นไปที่แนวที่เราตีไว้นะ คู่นี้ น่าจะมีโอกาสลงต่อยาวนะ สำหรับ เอ ซี นะคะ เพราะว่าหลุดแนวลงมาแล้วนะคะ ปล่อยเลย โดนเทลงมานะคะ ตามคาดนะคะ สำหรับ เอ ซี นะ เทลงมาเลยน้อง เทลงมาเลย เทคโนโลยียืนยันแนวนะคะ ยืนยันว่าจะลงต่อนะคะ ยืนยันว่าจะลงต่อแล้วเขาก็ลงมาจริงๆด้วยนะคะ คือเขาขึ้นต่อไม่ได้ค่ะ สำหรับโดจิเทานะคะ โดจิเทาแท่งก่อนหน้านะคะ มีโอกาสที่การที่เขาลงมาลึกๆ มีโอกาสที่จะมีแรงซื้อสวนขึ้นนะคะ สำหรับ เอ ซี นะ หลุดแนวมาแล้ว แรงซื้อสวนขึ้นทะลุแนวเดิมเลย แท่งยาวกว่าเดิมนะคะ ปล่อยเขาเลยค่ะ ปล่อยเขาเลย ปล่อยให้เขาสร้างแนวใหม่นะคะ ให้เขายืนยันว่าเขาจะขึ้นหรือลงนะคะ ให้เขาเลือกทางนะคะ ปล่อยให้เขาสู้กันไปก่อนนะคะ โอ้โห แกปกระโดดขึ้นไปนะคะ แรงซื้อเยอะมากนะ แรงซื้อเยอะมาก อี เจ นี่น่าสน สนสุดแล้วนะคะ ถ้าเขาลงมาลึกๆนะ ยังไม่ใช่รูปแบบที่เราจะเข้า order ได้นะคะ กลางทาง กลางแนวนะคะ อยู่ระหว่างการวิ่งไปที่แนวรับแนวต้านสำคัญ อันนี้จะไม่เล่นนะคะ จะไม่เล่นเนาะ ตามไปนะคะ ตามตีไปนะคะ ราคาอยู่ตรงไหนเราไปหามองหาแนวรับแนวต้านนะคะ แล้วเราตีไปเรื่อยๆนะคะ ว้าว น่าสนนะ น่าสนนะคะ ถ้าเขาลงมาลึกถึงแนวน้ำเงินเรานะคะ ไม่งั้นก็แนวเขียวเลยนะ ลงมาไหม โอเค นะคะ ใกล้สุดแล้ว แต่คาดการณ์ว่าการที่เขาเทลงมาจากเส้นกิจนี้นะคะ แล้วลงมาถึงโซนแนวซ้อนด้านล่างนะคะ ใกล้แนวซ้อนด้านล่าง น่าจะมีแรงซื้อผลักขึ้นนะคะ ต้องดูแรงเขาด้วยนะคะ ก่อนเข้า order นะคะ ไม่ใช่ว่าแรงขายเทลงมาแบบลึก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 ลงเรื่อยๆ แล้วเรายังจะยังจะสวน อันนี้ต้องห้ามมือ เอามือ เอาก้นนั่งทับมือไว้เลยนะคะ ถ้าแบบนั้นนะ แรงขายเขา แรงซื้อยังไม่เข้ามาในตลาดเลยนะ โอเคค่ะ ชนะไปนะคะ สำหรับ order นี้นะคะ ขอเก็บภาพก่อนนะคะ เข้า order ที่แนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่นะคะ เป็นแนวซ้อนด้านล่างนะคะ แนวซ้อนด้านล่างที่ตีไว้นะคะ แนวซ้อนด้านล่างที่ตีไว้ เดี๋ยวบิมพาวิเคราะห์กราฟต่ออีกนิดนึงนะคะ จะเข้าแค่ order เดียวนะคะ แค่ order นี้ order เดียวนะ วันนี้นะคะ นี่ปล่อยเขาขึ้นเลยค่ะ ทรงไม่ค่อยดีนะ สำหรับ จี ยู ลงมาแล้วนะคะ เทลงมาแล้ว ราคาลงมาลึกมากเจอแรงซื้อสวนขึ้นนะคะ สี่แท่งแล้วนะตอนนี้ สำหรับ เอ ซี นะคะ แท่งเทียนนะคะ แท่งแดง แท่งเขียวขึ้นอยู่กับอารมณ์ของตลาดนะคะ ถ้าคนส่วนใหญ่เห็นว่ามันราคาถูกมากๆ ก็มีโอกาสที่จะมีคนตั้งซื้อ ตั้งราคาซื้อรออยู่นะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ